สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ กรณีวันที่ 25 จะมีการจ่ายเงินชาวนาไร่ละ500รอบ2จริงหรือเปล่าเรื่องนี้มา คุยกันครับมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนายปราโมทเจริญศิลป์นะครับก็ได้ เปิดเผยผ่านสื่อ เว็บไซต์ข่าวชื่อดังฐานเศรษฐกิจเราก็ไปอ่านข่าวที่นั่นมานะครับ ในเนื้อข่าวเขาบอกว่านายปราโมท บอกว่ามีข้อมูลว่า ธนาคารธกส.น่าจะประชุมบอร์ดธกส. 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับ บอร์ดธกส.ก็คือคณะกรรมการบริหารธนาคารธกส.นะครับ จะมีการประชุมกันประมาณ เป็นตัวเลขประมาณนะไม่ใช่ตรงๆไม่ใช่รู้แบบชัดๆนะครับ ก็คือประมาณ23หรือ24กุมภา ซึ่งหลัง ประชุมบอร์ดธกส.นะครับนายปราโมทเจริญศิลป์ในฐานะนายกสมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทย ก็ได้ เปิดเผย คาดการณ์ว่าธนาคารธกส.น่าจะ จ่ายเงินไร่ละ500รอบ2เนี่ย คาดนะครับเป็นการคาดการณ์ว่า25กุมภาพันธ์64เห็นไหมครับทั้งหมดเป็นข่าวนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นข่าวนะ แล้วชาวนาจะได้รับเงินโอนจากธกส.จริงหรือเปล่า ก็ขอบอกท่านผู้ชมดังนี้เลยนะครับว่าข่าว ก็คือข่าว นะครับทีนี้เราวิเคราะห์เจาะลึกเข้าไปข่าวนะมันมีสองแบบ นะครับ อันที่หนึ่งข่าว ก็สื่อก็ลงข่าวไปข่าวเขาเรียกว่าข่าวทั่วไป ข่าวนะครับ ข่าวนี่ถ้ามีข้อมูลเปลี่ยนใหม่เมื่อไหร่ก็ลงใหม่ นั่นเขาเรียกว่าข่าว ข่าวนะเมื่อวานนี้นะ ทางเว็บไซต์เขาลงว่าได้รับการเปิดเผยจากนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนี่คาด25 กุมภาพันธ์ 64จะจ่าย แต่อีกสัก ข้างหน้าไม่รู้จะเปลี่ยนไหมข่าวนี่ถ้าเปลี่ยนเขาก็ลงข่าวใหม่นั่นก็คือลักษณะการเสนอข่าวของสื่อ ก็จะเรียกว่าข่าวก็คือข่าวอันนี้ข่าวแบบที่หนึ่งก็คือข่าวทั่วไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามสถานการณ์การเสนอข่าวก็เปลี่ยนไปเรื่อยตามนะเปลี่ยนตามไปเรื่อยประเด็นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าข่าว นะครับ เรากำลังเจาะลึกให้ท่านชมท่านฟังอยู่นะครับขณะนี้ อีกต่อไป ก็ข่าวเหมือนกันแต่ข่าวอย่างเป็นทางการทีนี้ข่าวอย่างเป็นทางการ มันคนละความหมายกับข่าวนะครับ ข่าวเนี่ยเปลี่ยนไปตามข้อมูล ใครว่าอะไรวันนี้ก็ว่าไปตามข่าวนะเขาก็ว่าตามลงข่าวตามพรุ่งนี้เขาพูดใหม่ก็ว่าตามใหม่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข่าวใครติดตามข่าวมันจะมีให้ดูให้ฟังทุกวันเลยเปลี่ยนไปเรื่อยตามสถานการณ์อันนี้เรียกว่าข่าว ทีนี้ข่าวอย่างเป็นทางการฟังครับทีนี้ ข่าวอย่างเป็นทางการเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน ทำไมจึงเรียกว่าอย่างเป็นทางการ คำว่าข่าวอย่างเป็นทางการเนี่ยก็เป็นข่าวจากหน่วยงานราชการที่เขาได้ลงมติได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาต่างๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วและก็ต้องปฏิบัติตามนั้น อันนี้ข่าวอย่างเป็นทางการ ยกตัวอย่างข่าวอย่างเป็นทางการเช่นแผน สมมติว่าธนาคารธกส.ได้จัดทำแผนการโอนแล้วสมมตินะครับตัวนี้เป็นการสมมติ ได้จัดทำแผนการโอนรอบ2จะโอนวันที่เท่าไหร่ภาคไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงเป็นแผนซึ่งแผนนี้ก็ได้การได้ผ่านการรับรองและได้รับการอนุมัติจากผู้บังคับบัญชาหรือบอร์ดบริหารของธนาคารแล้วตัวนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าอย่างเป็นทางการเพราะอย่างเป็นทางการข่าวแบบนี้เขาก็เอามาประกาศทางเว็บไซต์หรือโฆษกของธนาคารธกส.ได้แถลงข่าว เองอย่างเป็นทางการจากผลการประชุมจากการอนุมัติของบอร์ด ทำนองนั้นเขาเรียกว่าข่าวอย่างเป็นทางการ ข่าวอย่างเป็นทำนองทางการทำนองนั้นจะไม่เปลี่ยน นะครับจะไม่เปลี่ยนเช่นธนาคารธกส.บอกว่าโอนจังหวัดนี้วันที่นั้นโอนจังหวัดนั้นวันที่นี้แถลงข่าวออกมาโดยโฆษก ของธนาคารธกส.แบบนี้เขาเรียกว่าข่าวอย่างเป็นทางการไม่เปลี่ยน ซึ่งการจะแถลงออกมาได้อย่างนั้นจะต้องเป็นไปตามกระบวนการของทางราชการและก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วอย่างนั้นเขาจึงจะไม่เปลี่ยนนะครับจึงจะไม่เปลี่ยนและ ก็จะดำเนินการไปตามนั้นนะครับ และช่วงนี้ก็ มีข่าวหนาหูว่า25 กุมภาจะเริ่มจ่ายนั่นก็เป็นข้อมูลข่าวที่ถูกเปิดเผยออกมาก่อนแต่ยังไม่เป็นทางการ ถ้ายังไม่เป็นทางการถามว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่าเปลี่ยนได้ทุกวันครับจนกว่าบอร์ดธกส.จะมีการประชุมกันจริงๆและเมื่อบอร์ดธกส.ประชุมกันจริงๆเสร็จแล้ว ก็มีการประกาศออกมาจริงๆว่าโอนภาคไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงมีแผนการโอนภายในสัปดาห์เดียวให้หมดทุกครัวเรือนหรือว่าโอนพร้อมกันทั่วประเทศอะไรก็แล้วแต่นั่นมันจึงจะเป็นข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งหมดก็เล่าให้ฟังว่า กรณีวันที่25 กุมภาพันธ์ 64ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามนั้นได้ เช่นเดียวกันเพราะ นายกสมาคมชาวนาไทยก็ และเกษตรกรไทยเนี่ยเขาก็อยู่ในแวดวง ใกล้ๆผู้มีอำนาจอาจจะได้รับข้อมูลเปิดเผยมาแล้วออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ก็อาจจะมีข้อมูลเบื้องลึกก็เป็นไปได้นะแต่เราในฐานะที่อยู่ไกล จากกรุงเทพมาก อยู่ไกลจากสำนักงานใหญ่ของธกส.มาก เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ฟังข่าวแบบ แยกแยะว่าตัวไหนเป็นข่าว ข่าวคือข่าวตัวไหนเป็นข่าวอย่างเป็นทางการ ข่าวอย่างเป็นทางการเราก็ต้องไปเจาะลึกที่เว็บไซต์ธนาคารธกส.เจาะลึกข่าวรายวันว่าเขาประชุมกันหรือยังบอร์ดธกส.และหลังประชุม มีการประกาศข่าวอย่างเป็นทางการโฆษกธกส.แถลงไหมอะไรทำนองนั้นตัวนั้นอย่างเป็นทางการจะนำมาเสนออีกครั้งเพื่อให้ แม่นยำที่สุดว่าได้เงินวันไหนอย่างแท้จริง ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นข่าวตามสื่อต่างๆขณะนี้ว่าคาดว่าจะจ่ายวันที่5 กุมภาพันธ์นั้นก็เป็นเพียงข่าวอย่างไม่เป็นทางการไปก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสรุปเนื้อหาสาระของการจ่ายเงินชาวนารอบ2ให้ฟังแต่ที่แน่ๆย้ำว่าชาวนาได้เงินแน่นอนเพราะ งบประมาณคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เหลือเฉพาะธนาคารธกส.โอนก็จะจบทุกอย่างได้แน่นอน แต่ถ้าให้เราวิเคราะห์เจาะลึกแบบความคิดเห็นส่วนตัว ก็น่าจะไม่เกินมีนานะ มีนาน่าจะ ชัวร์ที่สุดก็คือมีนาจ่ายได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นไปตามข่าวอย่างไม่เป็นทางการก่อนเขาบอกว่า เริ่ม25 กุมภาก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการจ่ายในเดือนกุมภาไปก่อนแต่ จะยังไม่ครบทุกรายน่าจะไปครบในเดือนมีนานะ หรือไม่ความคิดเห็นส่วนตัวของเรา ก็จะยกยอดไปเริ่มโอนมีนาไปเลยยังไงก็รอฟังอย่างเป็นทางการอีกครั้งถ้ามีข่าวอย่างเป็นทางการจากธกส.ที่ข่าวอย่างเป็นทางการจริงๆจะนำมาเสนออีกครั้ง นะครับ คลิปนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบมีความสุขและนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ